สวัสดีค่ะ แป้งนักกายภาพบำบัดโรงพยาบาล Thonburi Thungsong นะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่อง PMS นะคะ หรือว่าเครื่องกระตุ้นระบบประสาทส่วนปลายด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ PMS คืออะไร PMS นะคะ หรือชื่อเต็มๆก็คือ Peripheral Magnetic Stimulation นะคะ เป็นวิธีการรักษาโดยการกระตุ้นระบบประสาทส่วนปลายด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ สามารถใช้ในการรักษาในกลุ่มอาการปวดนะคะ เช่น อาการปวดกล้ามเนื้อ อาการปวดตามแนวเส้นประสาทในกลุ่มของ Office Syndrome นะคะ ปวดคอ บ่า ไหล่นะคะ หรือผู้ป่วยที่มีภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท หรือว่ามีอาการชาค่ะ อีกทั้งนะคะ PMS นะคะ สามารถช่วยเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อ และช่วยในการเรียนรู้การเคลื่อนไหวใหม่ในผู้ป่วยที่มีภาวะอ่อนแรงนะคะ เช่นในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง และผู้ป่วยที่มีภาวะบาดเจ็บของไขสันหลังค่ะ หลักการทำงานของเครื่อง PMS นะคะ เครื่อง PMS นะคะจะใช้หลักการของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ซึ่งตัวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ จะถูกปล่อยจากตัวคอยล์แม่เหล็กนะคะ ซึ่งจะนำตัวคอยล์นะคะไปวางบริเวณที่ต้องการรักษาค่ะ เมื่อสนามไฟฟ้านะคะถูกปล่อยออกมานะคะ ก็จะไปเหนี่ยวนำนะคะ ให้เกิดกระแสไฟฟ้าในเนื้อเยื่อแล้วก็กล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งจะสามารถกระตุ้นระบบประสาทส่วนปลายตามแนวเส้นประสาทได้โดยตรงค่ะ ข้อห้ามข้อควรระวังของเครื่อง PMS นะคะ PMS นะคะจะไม่ทำในผู้ป่วยที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในร่างกายนะคะ เช่นผู้ป่วยที่มีเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ หรือว่าผู้ที่มีอุปกรณ์ช่วยฟังนะคะ แล้วก็จะไม่ทำในผู้ป่วยโรคมะเร็ง ผู้ป่วยโรคผิวหนัง ผู้ป่วยที่มีแผลเปิด แล้วก็ผู้ป่วยที่มีไข้ค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะ ควรออกห่างจากเครื่องประมาณ 1 เมตรค่ะ และจะไม่ทำการรักษาบริเวณหน้าท้องและหลังค่ะ รวมไปถึงผู้ป่วยที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี ผู้ป่วยที่มีประวัติการชัก และผู้ป่วยที่มีประวัติผ่าตัดไส้เล็กค่ะ